มีอะไรจะบอกเองเหรอจ๊ะ
เกล้าหม่อมฉัน
ขอบคุณพี่พีนะคะ
ธารา ตั้งใจมา ขอบอก ได้เป็นขอทาน หลอกหลอก ตั้งใจมาบอก งามชื่น หม่อมฉันชื่อ ธารา
ทาราเหรอ
พ่อชื่อว่า วัชรินทร์ ได้ทำมา หากิน อยู่ ในถิ่น ที่อื่น
ขอบคุณค่ะ
เป็นขอทาน มาเอ็ดลงทุน หวังจะชมบุญเจ้าหญิง เลยได้สร้อย มาหนึ่งสิ่ง ที่ เจ้าหญิง หยิบยื่น เพียงสายสร้อย หนึ่งเส้น เลยเกิดมาเป็น เรื่องร้าย เกียรติเจ้าหญิง ถูกทำลาย
ไม่หรอกทารา
ดูแล้วมันไม่ ราบรื่น
อย่าโทษตัวเองเลยนะ
วาสนา ธารามันน้อย จึงขอ เอาสร้อย
เสสัว
มาคื
อย่ามานั่งอีกเขาอดเธอ
น
อย่าคิดมากเลยนะทาราเข้าใจไหม
เดี๋ยวสา ไปถูกต้องตัวมันเหรอ
พี่ไม่ได้โกรธอะไรเลย
แล้วไม่พอใจเฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าพี่ เจ้าพี่เบียร์ค่ะ
ไอ้ฟ้าขนม
พอได้แล้ว
สะเออขึ้นมานั่งเทียบพี่น้องกูเหรอ นึกมันไส้ทารามึงทำเป็นหมาเห่าเครื่องบิน
อยู่ในนี้นะเพคะ
น้องกูเป็นดาวมึงเป็นดินควรไปหากิน ที่อื่นโท ทำใจกล้าหน้าด้านรักกันเหมือนปานจะกลืน
ไอ้ฟ้าขนม ทุเรศ มึงอย่าคิดนะ ว่ามึงจะเหยียบย่ำใครก็ได้ กูธาราคนนี้เป็นคนหนึ่ง ที่จะไม่ยอมให้มึงต้องเหยียบย่ำเหยียดหยามกูอีกต่อไป
มึงหลอกกูนี่หว่า
สิ่งที่มึงทำกูไว้ วันนี้กูจะแก้แค้นกูจะเอาคืนให้ได้
ตาไม่ได้บอดไม่ได้เป็นง่อยเปรี้ยเสียขาไปแต่คนเดียว
เจ้าพี่
มึงกล้ามากเข้ามาที่นี่มึงรู้ไหม ว่าอินทปัตนครเข้าง่ายแต่ออกยากเว้ย
เราลองดู
เฮ้ย อาวุธไหนที่มึงถนัด ให้มันหน่อยดิ สงสารลูกหมาว่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะเจ้าพี่ หมอฉันบอกให้หยุดไง
ให้เคียวให้เล็บเว้ย
มา มา
เจ้าพี่
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเดี๋ยวกูซ้ำ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กูซ้ำแน่
เจ้าพี่
เฮ้ย
อย่านะเพคะ
เฮ้ย ช้าก่อน ฟ้าขนองลูกพ่อ
เฮ้ย
เสด็จพ่อ
คุณตัวเว้ย
พี่ตาโร่ พี่ตาโร่
ไปเลยนะเบคะ
สิวสา
พี่ตาโร่ไปไหนอะ
เชื่อนมึงไปแล้ว หนีเป็นคนแรกเลย
เจ้ากำลังทำอะไรฟ้าขนอง
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อมาห้ามไว้ทำไม กระหม่อมฉัน กำลังจะลงดาบฆ่าไอ้ถอยจันทานผู้นี้ มันบังอาจมาหมิ่นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีนั่งเทียบที่ กับน้องหญิงศรีอุสาพุทธเจ้าค่ะ
กำลังจะเอาชีวิตของไอ้หนุ่มแปลกหน้า
พุทธเจ้าค่ะ
ชีวิตคนไม่ใช่ผักใช่ปลา จงบอกเหตุผลของการฆ่า มาให้ป้าป๋าฟังหน่อยสิลูก
เสด็จพ่อ
พ่อพ่อพ่อ พ่อโอ้โหตั้งแต่รอไม่คุยกับใครเลยมึงเนี่ย เล่นลิเกกับมึงเนี่ยหนักใจวะ ผมคุยกับพ่อไงเขาบอกเขาเป็นป้าป๋า
โล อ่า
ชื่อเล่นเขาชื่อป๋าอะไรเนี่ย
บอกไป
ปะออส
ไปป๋าออสซะแล้ว
เรียบง่าย
ป้าออส
ป๋าออสอ่ะป๋า
ขอเดชะ
ผิดเองที่มึงไปถามมัน
ที่กระหม่อมจะฆ่ามันเหตุผลก็มีอยู่ว่า ครั้งแรกที่กระหม่อมเจอมันมันปลอมเนื้อปลอมตัวไปขอทานยาจกบอกตาบอดบ้างง่อยเปี้ยเสียขาบ้างอันความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลย